สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยังอาจารย์ฮอด ช่องนี้ยังนี่
ช่องฟิต
ช่องเขาแก่งเขาแหม่แก่งยังหวัดดีเพิ่นแหม่
แกง สวัสดีครับผม นี่ช่อง104ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งค์หลอยสี้ channel ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เย็นๆกับนายห่างเพิ่น
สวัสดีครับ
พี่บอย วันนี้โอ้กินอย่างแน่
กินอาหารว่างไปก่อน
อาหารว่าง
ก่อนเดินกะสีแบบ เพลงเนาะครับเพลงกะสีปล่อย ก่อนวันที่14 กุมภาพันธ์เนาะครับเพลงจะปล่อยเป็นเพลงนกกระฮูกตาโปก่อน ฝากพี่น้องแน่เด้อครับ
ฝากติดตามนะครับ
ติดตามให้ กำลังใจสนับสนุนผลงานชิ้นแรกพี่น้อง นกกระฮูกตาโป นกฮูกเป็นยังคือตาโปอาจารย์ออด
ถือกำปั้นเขา
โอ้ เบิ่งอาจารย์ออดเบิ่งอาจารย์ออดดูดหอยดูดไหมเบิ่งก่อนนะ
มากระจูบบ่มากระจูบแล้วเนี่ย
ออมหอยพี่น้อง
เขากินเปลือกมันทิ้งเนื้อมัน
แบบนี้
เพราะว่ากินไม่เป็น
นี่แหละครับบ้านแก๊งค์หลอยสี้ก็จะเป็นจังซี่แหละหรือศูนย์บำบัด ฟื้นฟูผู้ติดหอย นี่พี่น้องเจ้าของวันเกิด
สวัสดีค่ะ
สภาพไง
เอาคือหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยเห็ดบา เดี๋ยวสิขออนุญาตกินได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกพี่ฝากผลงานเพลง
ครับผมก็ผมจะบอยจะมีไรซี่นะครับเจ้าของบ้านลอยซี่นะครับก็พยายามนำเสนอสิ่งดีๆกับทีมงานของเรานะครับแล้วก็เพลงนกกระฮูกตาโปที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำดนตรีเสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่ปล่อยสักทีซึ่ง พี่จอนนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ของพวกเรานะครับให้เสนอมาว่าเฮ้ยให้อยากได้ดนตรีดนตรีใช่ไหมตั้มให้เป็นอีสานลึกๆหน่อยนะครับผมก็เห็นด้วยเพราะว่าผมเองก็ทำดนตรีอีสานยังไม่ถึงขั้นว่าเก่งมากนะครับก็ลองพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยก็เลยยอมรับฟังคำพูดของผู้ใหญ่นะครับก็เลยให้ตั้มเขาไปแก้ไขกับทางอาจารย์ที่เขามีฝีมือทางดนตรีอีสาน
ครับ
แล้วก็บันทึกเสียงเสร็จแล้วเมื่อวานเนาะ
ครับ
บันทึกเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมปล่อย
มาสเตอร์ได้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้นะครับไฟล์ได้พรุ่งนี้แล้วก็ MV น่าจะเสร็จก่อนพยายามให้เสร็จก่อน14 กุมภาครับผม14 กุมภาวันสงกรานต์เนาะ
ฮะ
ฮะวันลอยกระทง
เอาอะไรเอา
ปีใหม่
ฮะ วันวาเลนไทน์
วันไทย
ถึงแล้ว
โอเคนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ลงไปที่ช่องเฮียตั้มมันส่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นช่องแก๊งหลอยซี่แล้วแต่เฮียตั้มเขาพิจารณาไปนะครับก็เป็นงานที่ผลงานแรกของเฮียตั้มที่แต่งเนื้อท่อนฮุกมาเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงนกฮูกตาโปนะครับ ก็ยังคงไว้ซึ่ง นะครับผู้แต่งเหมือนเดิมนะมีตั้มบังดูด้วยเราให้เกียรติตามที่คุยที่บ้านพี่จันนี่ไปแล้วนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับมีพยานรู้เห็นหลายคนนะครับเราก็ไม่ทิ้งกันแต่ว่า แค่ไม่ทำงานร่วมกันอย่างที่พูดไว้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างแยกทางกันไป ทำหน้าที่ของตัวเองนะทางเราก็พัฒนาทีมงานพวกเราไปเรื่อยๆนะปั้นคนในทีมก่อนก็ยังยินดีต้อนรับ
แซ่บอยู่
FC ทุกคนเข้ามาเยี่ยมเยียนพวกเราเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทีนี้ว่าการทำงานเราค่อนข้างจะระวังมากขึ้นเพราะว่าการที่เอาใครมาร่วมงานด้วยเนี่ย เราจะเก็บประสบการณ์นะครับเอาไว้เป็นบทเรียนให้พวกเราเพื่อคัดกรองจริงๆแล้วก็จะมีแค่พวกเรานี่ก็ถือว่าเข้าใจกันดีแล้วนะแต่ว่ายังมีหลายคนที่รอโอกาสอยู่นะครับทางเราก็ยินดีให้โอกาสนะครับที่นี่ก็มีพื้นที่ที่รองรับคนได้เยอะนะแต่นี้ว่าขึ้นอยู่กับการนิมิตด้วยนะครับนิสัยใจคอด้วยนะครับว่าจุดประสงค์ของท่านมีอะไรคือยังไงนะครับ ก็ฝากเฮียตั้มต่อ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมนูได้กินอย่างเดียวพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ฝากผลงานเพลงนะครับ เป็นแบบ ผลงานชิ้นแรกของผมเลยครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับบ่ว่าจะเป็นเครดิตเพลงนี่แต่งสามคนเก่งสยามตำมังดูแล้วก็ ผมเนาะครับ ก็อย่างที่บอกไว้แหละรายได้ที่แบบได้ก็สิแบ่งให้เพิ่นนำ นี่พี่น้อง
เดี๋ยวต้องดูต้นทุนนะครับต้นทุนเดี๋ยวมาควัน
ครับ
อ้อมหอยครับเนี่ย
ก็ต้องคุยกันก่อนตรงนี้นะครับ ว่าการทำงานตรงนี้ลงทุนไปเยอะมากนะครับ จะให้ชี้แจงปีแยกเล็กน้อยนะมันจิบเยอะคนทำเพลงจะรู้นะครับคนทำเพลงจะรู้ทั้งค่าดนตรีทั้งค่า MV ทั้งค่าอยู่ค่ากินโดยเฉพาะค่าเครื่องดื่มของคนตัดต่อ <laughs> รู้ๆกันอยู่นะครับไม่ต่ำกว่าหลายหมื่นนะครับงานนี้ต้องเข้าใจนี้ด้วยว่าไม่ใช่ว่าพอได้งานเสร็จปุ๊บปังขึ้นมาปุ๊บจะมาเรียกร้องให้เกินสิทธิ์เกินขอบเขตนั่นนะก็ต้องคุยกันให้ขาดตรงนี้นะครับว่าทุกอย่างมีการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้สร้างทั้งเฮียตั้มทั้งผมหรือใครก็แล้วแต่ส่วนจุดหลักก็คือเฮียตั้มหำโต่งที่เขาเป็นคนตัวหลักในการลงทุน
ครับ
ตอนนี้ผมว่ามันครึ่งแสนแล้วล่ะนะครับมากกว่านั้นอีกจะต้องซื้อคอมอะไรมาอีกอันนั้นคนละส่วนกันแต่ในส่วนของการเดินทางค่าอยู่ค่ากินทีมงานไม่ใช่มีคนสองคนนะครับเป็น10ครับ คนรับภาระก็คือเฮียตั้มหำโต่งหนักๆเลยผมก็ไปช่วยอยู่พักหนึ่งก็ดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารเล็กน้อยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายถือว่าได้ไปร่วมทำงานตรงนั้นนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากเฮียตั้ม
ครับ แล้วก็มากินข้าวครับ แก๊งค์หลอยสี้พี่น้องนี่แหละครับอยู่กันแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา อ่อมหมกหอยเคยกินมาพี่น้อง แนวหมัก นี่
เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิมีกิจกรรมหยังอยู่บ่ กิจกรรมแรกของปีเลย
กิจกรรมตัดหำกระเทย
มาพี่น้องกินน้ำกัน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ซื้อมาแล้ว
นี่แหละครับยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเข้าสู่บ้าน 104
ไอ้บอดี้อย่าไปแช่เย็น
หรือศูนย์บำบัดฟื้นฟู
20,000 แล้ว
ฮะ
<laughs> 20,000 แล้ว
ผู้ติดตาม 20,000 แล้ว
อ่ะจะฉลอง
บาทฉลองสุดยอดมื้อนี้ต้องฉลอง
นี่ต้องฉลองต้องฉลอง
ครับผม
ตัดหำกระเทย
มาพี่น้อง
20,000แล้ว
โดนพ่อตี
ตาก็ใกล้หายแล้ว
กำลังสิยกครับผม กินยาท่ายาอยู่
มีหยังสิบอกพี่บอกน้องนะพี่วัด
ครับ ก็มีผลงานเพลงล่ะที่ บอสใหญ่เพิ่นบอกว่าหั่นนี่แหละครับ นกกระฮูกตาโป
แล้วฝากไว้ด้วยเพลงนกสองหัว นะครับโดยใช้ทำนองท่อนฮุกเดียวกับของเฮียตั้มแต่ท่อนอื่นผมเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับไม่เอาไม่ซ้ำเพราะว่า
ครับ
ของเฮียตั้มเนี่ยคือท่อนฮุกทำนองคือของเฮียตั้มเพราะงั้นเครดิตทำนองก็จะยกให้เฮียตั้มแต่ว่าคำร้องเป็นของผมในเวอร์ชั่นของนกสองหัวนะครับเคยอุบไว้นานแล้ววันนี้ก็เลยเอาท่อนฮุกปล่อยไปแล้วนิดนึงใน YouTube นะครับช่องของผมก็ชอบไม่ชอบก็ ผมเอาแค่เสียดายดนตรีนะครับเพราะทำดนตรีไว้แล้วก็เลยจะสานต่อให้มันจบไปโดยการเปลี่ยนเนื้ออันนี้ขออนุญาตบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าผมไม่ได้ประชดตั้มวังดูดใดๆทั้งสิ้นเป็นผมถนัดแนวเพลงที่แบบประชดอยู่แล้วอย่างเป็นเพลงข่มขืนอะไรพวกเนี้ยที่ผมทำไปหลายเพลงอีปอบอย่างเงี้ยผมชอบเพลงแบบนี้นะครับกระแทกกระแทกนิดนึงแนวล็อกก็เลยแต่งเอาทำนองของท่อนฮุกเฮียตั้มหำต่งมาใช้ในท่อนฮุก คล้ายกันแต่ว่าคนละเนื้อส่วนท่อนอื่นนั้นผมเปลี่ยนทั้งหมดครับผมโอเคครับ
ครับพี่น้อง ว่างๆก็แวะเข้ามาได้เด้อครับอยู่กับทุ่มลม19พุทธมณฑลสาย4แต่ว่าเขามาขออย่างเดียวเนาะ อย่าเอาเหล่าเข้ามาพี่น้องแนวอยู่แนวกินเพียบมาเลยยินดีต้อนรับสู่ผู้ทุกคน ขอยกเว้นเหล่าเนาะพี่น้องเบิ่งอาจารย์ออดสภาพบ่ไหวแล้วเมื่อวานก็ไปหาหมอลูกพี่พาไปหาหมอ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นไปอาจารย์ออด
ใครแน่แล้วครับ
กินข้าวได้แล้วกินหอยได้แล้วมีแห้งดูดหอยแล้วบ่ตาย บ่ได้ตะลึงนะครับหอยขม <laughs> ดูดหอยขม และดูดช่วยบ้างเอา หอยขมหั่นเจ้ามักดูดอ่ะ ครับเขาหลายหลายพี่น้อง
บู หยาบคายมึงออกสื่อมึงเห็นไหมเนี่ยหยาบคายนะพูด
ขึ้นวัดดูกัน หอยไปเอามาใส่เอา
งมอยู่สายหลังบ้านนั่นน่ะ
หมอปลาผม
โอ้
นี่แหละครับเบิ่งกับข้าวกับน้ำก็กินยุ่งสิแหละครับแบบอีสานบ้านเฮา ว้าว
เขากินหลาย
ว้ายังมาตั้งได้กิน
เอาบ่แนะนำตัวแม่
ฮะเดี๋ยว
เอาเนี่ยนะแม่หันไปเลย
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้ครับ104หรืออีกช่องยูทูบปุ้ยเจบี channel
บ่ กินยังมื้อนี้กินยังพุ่นน่ะ
สุกรจุ่ม
แมว
นี่ก็ตำนี่เนาะ
ฮะ แมว
เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ นี่แหละครับอยู่กันแบบนี้แหละครับแบบพี่แบบน้อง <laughs> แต่ว่าอาจารย์นอดอยู่แบบใดบุนี่ <laughs>
อยู่แบบไหนอยู่แบบไหน
ส่วนเกิน
เอา
อา
กราบลาเพิ่นเอา
ยุมากส่วนเกิน
ครับมื้อนี้ก็ขอกลับบ้านซะก่อนเด้อขอกินซะก่อนครับผมแนวกินหลายครับ
ถือใจ
ถือใจหลาย
ถือใจหรือผิดใจ
ถือใจอยู่ครับ กินได้หลายคนมันแซ่บ
ครับผมผิดใจแนวเดียวเนาะบ่มีแนวถอน
แม่นอยู่
<laughs> ถึกแบนละเจ้า
น้อยเว้นน้อย
ถ้าจะกักก็สิดี
ห้ามห้ามห้ามแล้วห้ามแล้วเอาครับพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีเนาะครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับ
ครับ
สวัสดีครับ